สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมผลงานแนวทางเลขเด็ดนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของเลขเจาะใจลุงหวังที่ เอฟ ซี ถามหามานะคะ เลขประชานิยมค่ะ สิบหน่วยบนของ A-Thad นะคะ ย่าโมออกศึกส่วนชุดเลขดับค่ะ ก็จะมีดับล่างทุกหลักของแอดสตางค์นะคะ ดับหลักร้อยของอาจารย์อินทร์ค่ะ เลขไม่น่ามาบนของแอดชนะพล แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาแอดอัปโหลดคลิปใหม่ๆเนาะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดผลงานของย่าโมออกศึกกันก่อนเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นสรุปล่างของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาสี่ตัวนะคะ ก็เลขหนึ่งก็เข้าไปเนาะสลากออกสามหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดสรุปล่างของย่าโมออกศึกก็จะให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขหก แล้วก็เลขศูนย์ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะหลังจากที่หลุดมาอยู่หลายงวดเหมือนกัน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นสิบบนของแอดชวโรจน์นะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาค่ะ เลขศูนย์ก็เข้าไปนะคะ สลากออกห้าศูนย์สี่ อันนี้ที่แอดเจอมาก็ของเขาเข้าดีเดินดีติดต่อกันมาสามงวดแล้วนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้สิบบนของแอดชวโรจน์ก็ให้เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง ก็ให้มาหกตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็ลองอาหาหลักสิบบนค่ะ แม่นๆก็มาตัดเพื่อลดต้นทุนกันได้เนาะ ของแอดชวโรจน์นะคะ เราก็มาดูหลักสิบล่างกันต่อ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาสามตัว เลขหนึ่งก็ เข้าไปหลักหน่วยนะคะ ก็ถือว่าพลาดไปหลุดไปเนาะ เพราะของเขาระบุพิกัดมาว่าเป็นหลักสิบล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขหก แอดก็ขอบคุณของแอดชาวโรจน์ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นสิบหน่วยบนนะคะของ A-Thad ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะสิบหน่วยบนสลากออกเป็นเลขศูนย์สี่ ส่วนแนวทางงวดนี้สิบหน่วยบนของ A-Thad ก็ให้เลขหนึ่งเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขเจ็ด ก็ใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นเด่นบนของ @ระเด่นค่ะอันนี้จะเป็นสูตรที่สามของเขา ผลงานแนวทางงวดนี้ให้เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้า ส่วนอีกหนึ่งสูตรของเขาอันนี้จะเป็นเด่นล่างนะคะแนวทางงวดนี้ก็ให้เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปด แอดก็ขอบคุณของ @ระเด่นด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขเจาะใจลุงหวังกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นคือเลขสี่นะคะตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไป ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเลขเด่นของเลขเจาะใจลุงหวังให้เลขเจ็ดเลขรองให้เลขห้า ตัวเจาะสองตัวก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้าชุดสามตัวก็จะให้ห้าเจ็ดสี่นะคะ จริงๆของเลขเจาะใจลุงหวังตัวเด่นกับตัวรองก็เข้าดีเดินดีอยู่นะคะตัวเจาะก็นานๆเข้าทีเนาะ เอฟ ซี ท่านใดตามหาแอดนำมาแบ่งปันให้แล้วค่ะอย่าลืมมาแคปเก็บไว้นะคะแอดก็ขอบคุณของเลขเจาะใจลุงหวังด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของเลขประชานิยมอันนี้จะเป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับสามหนึ่งหนึ่งสามนะคะข้อมูลชุดล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้มาสี่ตัวเหมือนเดิมก็จะมีเลขศูนย์เลขสองเลขสี่แล้วก็เลขหก เรามาดูตัวเจาะกันบ้างนะคะของเขาก็จะให้ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า หก สาม หก ห้า หก เจ็ด หก แปด แล้วก็หก เก้า ของเขาให้มาตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณของเลขประชานิยมด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นเด่นบนของแอดชนะพล อันนี้จะเป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ เลขสี่ก็เข้าไปเนาะ สลากออก ห้าศูนย์สี่ เลขสี่ไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของแอดชนะพลให้เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสาม ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ ของแอดชนะพลเราก็มาดูชุดเลขดับกันต่อเลยค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ชุดข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับค่ะ ชุดแรกนะคะก็จะเป็นเลขไม่น่ามาบนของแอดชนะพล ผลงานแนวทางงวดที่แล้วให้เลขเก้ามา สลากออก ห้าศูนย์สี่ ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้เลขไม่น่ามาบนนะคะ ก็หรือดับบนทุกหลักของแอดชนะพลจะให้เลขแปด แอดก็ขอบคุณของแอดชนะพลด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของแอดสตางค์แนวทางงวดที่แล้วของเขาค่ะให้เลขห้ามา สลากออกสามหนึ่งก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดสตางค์ให้ตัวเดิมคือเลขห้านะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดสตางค์ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของ By.ppp ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขแปดนะคะ งวดที่แล้วแอดไม่เจอผลงานก็เลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับหลักร้อยนะคะของอาจารย์อินทรเทวนครกันเลยค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาของเขาให้เลขแปดกับเลขสามมา สลากออกห้าศูนย์สี่นะคะ หลักร้อยออกเป็นเลขห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของอาจารย์อินทรเทวนครจะให้เลขเจ็ดกับเลขแปด ก็ผลงานสถิติย้อนหลังของเขาก็ผ่านติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่เนาะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วค่ะ ขอบคุณของอินทรเทวนครด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะ จะเป็นดับบนทุกหลักนะคะของยานทิพย์ วี ไอ พี ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขแปดมา สลากออกห้าศูนย์สี่นะคะ ก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของยานทิพย์ วี ไอ พี ให้เลขเจ็ดค่ะ ผลงานสถิติย้อนหลังก็มีหลุดไปอยู่เหมือนกันเนาะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้เลยไม่ชอบก็ผ่านค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลในชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนกันเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ค่ะแอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ